แต่อย่างไรก็ตามครับ ถ้าเกิดว่าคุณกินไขมันในปริมาณที่มากเกินไปครับ มันทำให้คุณอ้วนขึ้นแน่ๆ แล้วมันก็จะกลายเป็นภาระสำหรับการวิ่งของคุณทำให้คุณอุ้ยอ้ายแล้วก็วิ่งได้ช้าใช่ไหมครับ ดังนั้นปริมาณของการทานไขมันครับสำหรับมือใหม่ที่ยังซ้อมวิ่งได้ไม่จริงไม่จังหรือว่ายังวิ่งได้ไม่ได้ไกลมากพอครับผม ให้เอาน้ำหนักตัวของคุณเป็นกิโลกรัมครับคูณหนึ่งนะครับหรือว่า ศูนย์จุดแปด ก็พอแล้วนะครับ จะเป็นปริมาณของไขมันนะครับที่มากเพียงพอสำหรับตัวคุณนะครับคือไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปนั่นเองครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นสายวิ่งที่จริงจังมากๆนะครับผมแล้วก็คุณฝึกหนักด้วยนะครับแล้วก็เล่น weight training หนักด้วยนะครับการทานไขมันดีที่มากเพียงพอครับจะช่วยให้คุณนะครับผมมีปริมาณของไขมันอยู่ในร่างกายเนี่ยนะครับที่โอเคนะครับผมที่แบบเหมาะสมนะครับและที่สำคัญเลยคือคนที่ฝึกหนักครับจะมีระดับของฮอร์โมนในร่างกายนะครับที่ drop ลงนะครับทั้งในส่วนของตัวของเทสโทสเตอโรนแล้วก็ตัวของ human growth hormone ครับดังนั้นการทานไขมันดีครับจะเป็นตัวช่วยรักษาสมดุลฮอร์โมนให้กับร่างกายของเราด้วยเช่นกันทำให้คุณยังคงมีความแข็งแรงแล้วก็มีความฟิตอยู่นั่นเองครับผมโดยปริมาณของการทานไขมันดีของคนที่เป็นกลุ่มฟิตนะครับที่แบบออกกำลังกายแบบเข้มข้นจริงจังเลยครับไม่ว่าจะเป็นสาย half marathon หรือว่าสายมาราธอนหรือว่าเป็นสาย hybrid training ครับผมคุณควรต้องกินตัวของไขมันดีครับผมอยู่ที่ปริมาณน้ำหนักตัวเป็นกิโลกรัมครับคูณหนึ่งไปจนกระทั่งถึง หนึ่งจุดห้า นะครับจะเป็นปริมาณของไขมันดีที่เหมาะสมสำหรับคนในกลุ่มที่เป็นสาย advance นี้นะผมดังนั้นนะครับให้ย้อนดูตัวของตารางการกินอาหารของคุณครับว่าคุณได้รับในตัวของไขมันดีเนี่ยนะครับที่โอเคไหมที่เหมาะสมไหมนะครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณได้รับตัวของไขมันดีที่เหมาะสม ผมบอกเลยว่าความอึดความทนในการวิ่งของคุณเนี่ยนะครับมันทะลุชาร์ตแน่นอน